แบตยังเหลือนะถ่ายอันนี้ก็พอละ อันนี้คือบรรยากาศข้างนอกครับ แต่ว่าคลิปนี้น่าจะแบ่งออกเป็นสอง อี พี ก็ได้มั้ง ถ่ายไม่โคตรเยอะเลยว่ะ เชี่ย สะดุด
ร้อนแล้วพี่ตอนนี้ ออกมาไม่ถึงนี่ร้อนแล้ว
ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะ
เออเหมือนเดิมโจโจ้อร่อยแซ่บ กูร้อนชิบหายเลย
เออเนี่ย เอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง มาตรงนี้เร็วๆว่องไวเลยมา
นั่งไว
เร็วมันร้อนจริงๆเห็นไหมเห็นไหม
พี่รู้เลย
อ่ะเนี่ย
โอ้ วันนี้
จับดีๆเออ อย่าให้มันเอียงให้มันตรงๆ ร้อนชิบ
พี่พี่พี่แอคเยอะนะพี่
เออไป ทำไมมันมันตรงไหมมันเอียงไหม
ไม่เอียงไม่เอียง
หมายถึงไอแผ่นน่ะ
รูปตรงแต่แต่ไอแพดเอียง
เออ ฮะ
พอแล้วเหนื่อย
ไหน
ร้อนร้อน
นั่นรูปตรงยังไง บอกแล้วพี่บอกแล้วให้มันจับดีๆไม่งั้นมันจะร้อนไงมันเสียเวลาด้วย เอาอีกเอาใหม่เหมือนเดิมเลย เออ
ประมาณนี้
เออ
นะสามสองหนึ่ง
อ่ะไปเรื่อยเรื่อยไปแล้ว อ่ะพอ
ใกล้ละใกล้สุกละใกล้ร้อนละตอนนี้
เออได้อะไป
อ้าวมันจะอุ่นไหมอ่ะ โคตรร้อน
บอกแล้วมันร้อน
ด้านในอ่ะพี่ด้านในอ่ะพี่
ด้านในมันค่อยเย็น เย็นไหม
ไม่เย็น พี่พูดใหม่อ่ะ โอ้
เชี่ยเย็นไหม
เย็นเย็น พี่พูดใหม่อ่ะพี่
ไปไปนั่งเลยนั่งเลย
บ้าด้วย
นั่งเลยนั่งเลย
โอ้ยยังร้อน
เอาหนึ่งสอง มาดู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 ตรงนี้เลยตรงนี้เลยดูดู เห็นไหมเห็นรูปไหม
เฮ้ย พี่นี่ถอดกางเกงเกมเหรอ
นี่ดูดู
พี่นี่
ฮะ
ถอดกางเกงเกมเหรอ
ถอดกางเกงเลย เอาหนึ่งสองไป ดูดูดู ร้อนร้อนมาก อ่ะก็ เนี่ย
โอ้ร้อน
เราเข้าลมดิ ไหนเปิดดูรูปดิ ได้ก็ได้วะเอา
ตรงนี้
ตรงไหน
เอาให้หมดทุกที่ เอ้ยฟังทำไม
เอา มึงตรงไหนเลือกเอา
เอาพี่เอาไปให้หมดเลย พี่เอาหมดอ่ะ
ไหน
มา เหมือนเดิมที่เดิม ท่าเดินแอคแอคท่าเดิม
เอาหนึ่งสอง มา ตรงกลางเนี่ยดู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 
ไม่ไม่ร้อนไม่ร้อนลมมาอยู่
ดูดู นี่ตรงนี้เลย เออ ดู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 
ทำงานทำงาน
ช่วยกันสับอุ้มสามัคคีกันไป
สามสองหนึ่ง ใกล้ละพี่ใกล้ละ ใกล้ตายแล้วตอนนี้ใกล้ร้อนละ
ไป
ร้อนร้อน
แม่งโคตรร้อนเลย มึงจะเอาทุกที่จริงเลยเหรอเดี๋ยว
เอา ไม่พูดไม่พูด โอ้โหแล้วแม่งร้อน
ได้อยู่
เรามีของเป็นอย่างนี้
เอาหนึ่งสอง มาตรงกลางเหมือนเดิม มึงดูรูปมึงดูรูปมึงดูรูปก่อนแล้วค่อย ตั้ง อยู่กลางแดดมันต้องสามัคคีกันหน่อย
เออ
ไป
สามสองหนึ่ง ใกล้ละใกล้ละใกล้ร้อนละ
เชี่ย
โอ้ไปวัดใจที่วัดใจวัดใจต่อ
ไหนเข้าร่มดูรูปนี้เช็ครูปนี้ อันนี้ข้างนอกนะครับ เออไปเอา
พี่
มานี่เลยมานี่เลย ทำไงเดี๋ยว ร้อนไหม
ร้อนร้อน
ร้อนมากเลย ที่โคตรร้อน
วัดใจสุดวัดใจ ไอ้ทุกที่เลยอย่างเงี้ย
ดู ที่วัดใจ
กำลังกำลังคิดอยู่ว่าเราจะถ่าย
มันโคตรวัดใจมากเลย ร้อน
มีตรงนู้นให้ถ่ายอีกอะ
ถ้าร้อนเราต้องสามัคคีกันนะ หรือจะถ่ายตรงไหนจุดวัดใจโปรดระมัดระวัง
วัดใจสุดแล้วพี่ โอ้
วัดใจยังไง
โห นี่ลงตังไปได้ตาย
นี่จุดวัดใจ
อือหือ นี่มา โอ้โหลมอย่างแรง
เดี๋ยว โคตรวัดใจเลย จุด เดี๋ยว
คนใน
มา จะถ่ายตรงไหนวะเอายืนเออ หนึ่ง หนึ่งสอง เอาอีกหนึ่งสอง มาตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โอ้โห ตรงไหนวะพี่
นี่เห็นไหม นี่มันจะอยู่ข้างๆนี่ ทำมาหากินจัด ดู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  เชี่ยร้อนมากร้อนมาก
พี่ ทำมาหากินทำมาหากิน
มาเอาเลย
สามสองหนึ่ง โอ้ทำมาหากินจัด
เอาเลย
ไอ้เหี้ย โอ้
เอาเลยไปเลย อ่ะพอ แน่ร้อนละ
ตรงนี้ตรงนี้ต่อต่อต่อ มีต่อมีต่อพี่
โอ้ดูจุดวัดใจ
พอไม่พอต้องมีต่อ
ดู ตรงนี้คงจะเอาอีกมันพอแล้ว
เอาเดียว
เดี๋ยว
เอา เอาหมดพี่เอาหมด
นี่ตรงกระจกบ้างนี่ เดี๋ยว ถ่ายนี่นะ
พี่ต่ออันนี้ พี่อย่างนี้ก่อน
จะเอาอะไรอันนี้อีก
เดี๋ยว
อืมจริงๆเลย อ๋อ
ได้ปะ
หนึ่งสอง
อีก
สอง
อีก
หนึ่งสอง ไปไปไป
เก็บไปไปไป
โอ้
ทำมาหากินจัด
เอา เชี่ย ข้างนอกเราต้องสามัคคีมันร้อนมากร้อนจริงๆ เออ เออ
ตรงนี้ตรงนี้
เชี่ยแต่ว่าต้นกระบองเพชรมันก็สวยดี อันนี้มันนี้ นะ มามา ร้อน เดี๋ยวนะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง อากาศ
เอามุมนี้
เออทำมาหากิน
เดี๋ยวนะ เชี่ย สามัคคีกันหน่อย
ลูกก่อนลูก
สามสองหนึ่ง
จะถ่ายต่อถ่ายในห้องน้ำ
มันจะถ่ายยันห้องน้ำเหรอพอแล้ว ร้อนแล้วไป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  เอา ไปไปไปได้แล้วเดี๋ยวค่อยเข้า เชี่ย ร้อนมาก ร้อนไหม ร้อนไหม ดูที่ ดูดู กี่โมงแล้วไป นั่งพักยกนี้แล้วก็
พักยกนี้แล้วก็กลับเลยใช่ไหม
เออร้อน
ถ้ากลับนี่ผมไปรถก่อน
กี่โมงจะไปไหนดีวะ
เพราะว่ามีเวลาถึงสี่โมงครึ่งก็ต้องเตรียมตัวถ่ายนักเรียน
ตอนนี้กี่โมง บ่ายสอง บ่ายสอง โอเค เดี๋ยวก็ได้เวลากลับแล้วล่ะ แบตก็จะหมด
เออ ลอง ไม่ลอง
โอเค อี พี นี้จะมีหลาย น่าจะหลาย อี พี หน่อย ปิดคลิปแค่นี้แหละพอแล้วบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้า
อี พี หน้ามี อี พี หน้าด้วย
ใช่ ร้อนละไม่ไหวละ บ๊ายบาย สองนาทีแบตหมด
ถึงนอน
บอกแล้ว ร้อน ไปบ๊ายบาย เจอกันใหม่